สวยหรูดูดีตามสไตล์ บ้านหรูพร้อมอยู่ทำเลทองกลางเมืองพะเยา ตอบโจทย์ชีวิต luxury สำหรับคุณหมอและผู้บริหารที่ใส่ใจคุณภาพชีวิต วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูบ้านหลังนี้ละค่ะ บ้านเลขที่ 127/10 บ้าน 2 ชั้นดีไซน์ทันสมัยเรียบหรูโอ่อ่าในโครงการกุลสิริวิว 2 ตำบลแม่ตำ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ บ้านขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 240 ตารางเมตรค่ะ ที่จอดรถสามารถจอดได้ 2 คันค่ะ พร้อมประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติ ภายในตัวบ้านค่ะ built-in สไตล์ modern luxury พร้อมเข้าอยู่ โครงสร้างแข็งแรงวัสดุพรีเมียมทั้งหลัง กระจกบานประตูมุงลวดเป็นแบบนิรภัยใช้ของโทสเทมป้องกันการขโมย และการงัดแงะได้อย่างมีคุณภาพ นอกจากนั้นตัวโครงการยังมีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง มีกล้องวงจรปิดรอบโครงการ สบายใจสำหรับผู้พักอาศัยและคนที่พักอยู่ในโครงการมากๆ แล้วภายในตัวบ้านค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะ เพราะเขามาพร้อมกับพื้นที่ใช้สอย 240 ตารางเมตรแล้วทุกคนดูค่ะ สไตล์การตกแต่งเรียบหรูดูดีสำหรับใครที่ชอบสไตล์นี้ บ้านหลังใหญ่ครอบครัวใหญ่อยากอยู่ในโครงการที่มีคุณภาพเพื่อนบ้านคุณภาพ เพราะโซนนี้ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาอยู่ก็จะเป็นคุณหมอเภสัชวิศวกร อาจารย์ม.พะเยา แทบทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ดูทุกคนค่ะ ครัวเขาก็ built-in ไว้เสร็จแล้วนะ โซนรับแขกโซนนั่งเล่นเขาก็บิวไว้เสร็จเรียบร้อย ห้องเก็บของก็มี แล้วห้องโถงห้องรับแขกห้องนั่งเล่นคือกว้างมากๆ จุดนี้ก็ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทำเลก็ดีมากๆด้วยนะ ทุกคนอยู่ใกล้สี่แยกแม่ต๋ำตลาดสดแม่ทองคำใกล้ม.พะเยา แล้วก็ใกล้ตัวเมืองพะเยาใกล้กวานใกล้โรงพยาบาลด้วยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านดีๆ คุณภาพสักหลังในโครงการคุณภาพด้วยนะคะ แนะนำหลังนี้เลยค่ะ ราคาแค่4,500,000 บาท